ห้องเรียนภาษาไทย ครูประภาพร หน่วยการเรียนรู้ที่ สิบเอ็ด การผันอักษร ชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้กระบวนการสอนแบบ ห้า อี กระบวนการสอนแบบ ห้า อี มี ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง กระตุ้นความสนใจ สอง สำรวจและค้นหา สาม อธิบายความรู้ สี่ ขยายความเข้าใจ ห้า ตรวจสอบผล ขั้นที่หนึ่ง กระตุ้นความสนใจ
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งค่ะ อ่ะ ตัวตรงปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง ปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที หัวเราะห้าทีดังๆ โอเค เราจะมาเป็นทีมด้วยท่า ตบตักตบไหล่จำได้ไหม อ่ามือมือมือเอามือขึ้นมาสองข้าง อ่าวันนี้เราจะมาบริหารนิ้วบริหารมือกันนะคะอ่ะพร้อมสามสี่มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือตบตักตบไหล่ตบมือตบมือทีนี้จะเพิ่มเลเวลแล้วนะพร้อมสามสี่มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่และสลับและสลับกันไปและสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ ไม่รู้บางคนตักอยู่นี่ อ่านี่เป็นการฝึกสมาธิก่อนเข้าสู่บทเรียนนะคะ
ขั้นที่สอง สำรวจและค้นหา
คำว่า ร้อนอ่ะได้เสียงคำว่าร้อนทีพร้อมกัน ร้อน ร้อนเสียงอะไรลูก เสียงตรี คำนี้ค่ะ อ่านว่าอะไรลูก คำว่า ท่วมไหนไล่เสียงคำว่าท่วมสิ ท่วม เจอหรือยังเจอแล้วแสดงว่าคำว่าท่วมเสียงอะไรคะ เสียงโทนะคะแต่ว่าเป็นรูป เอกอ่ะทีนี้จะให้ อ่านว่าอะไรลูก เร่งอ่ะกุศลลองไล่เสียงสีเร่งจะอยู่ที่เสียงอะไร อ่ะไล่ เร่งไม่ต้องขีดรูปไล่ ไป เล่ง เจอหรือยังเจอแล้วติดลงไปเลยค่ะ อ่า กุศลได้คำว่าเร่งเสียงโทถูกไหมคะ อ่าไหนเด็กๆลองไล่พร้อมกันสิ เร่งเร่งเร่งอ่าคำว่าเร่งอยู่เสียง โทอ่ะปรบมือให้กุศลหน่อย อ่า และคำว่าอะไรเอ่ย ถอยอ่ะหันไปเพื่อนดูโซดาได้คำว่าอะไรพูดดังๆอ่าเด็กๆอ่านตามถอย อ่ะโซดาไล่เสียงสิ อ่าเจอหรือยังเจอแล้วติดลงไปเลย อ่าเสร็จแล้วถือของของตัวเองค่ะอ่าของตัวเองได้เสียงได้เสียงตรีถูกไหมเอ่ยไหนลองไล่พร้อมกันสิ ถอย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 ถูกไหมลูกถูกต้องอ่ะปรบมือให้โซดาหน่อย
ขั้นที่สาม อธิบายความรู้
อันนี้คืออักษรต่ำอักษรต่ำจะผันได้กี่เสียง สามเสียงใช่ไหมคะคำว่าคาเห็นไหม คำว่าคาเสียงสามัญคออา คา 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 ค่า คำว่าค่าไม้เอกแต่ว่าเป็นเสียงโท คำว่า ขาคำว่าขาอยู่เสียงไหนคะขา เสียงตรีคือตรงนี้ เห็นไหมเขาจะได้สามเสียงเสียงสามัญเสียงโทและเสียงตรีรูปกับเสียงไม่ตรงกันนะรูปเอกเสียง โทรูปโทเสียง
ขั้นที่สี่ ขยายความเข้าใจ
ค่ะร้าน
ร้าน
เสียงเก่งมากไล่กับมือ
รุ่งรุ้งเสียงตรี
เสียง อ้าวเสียงตรีค้อน เสียงอะไรลูก อ่าเสียงตรีเก่งรั้ว รั้ว
รั้ว รั้ว รั้ว รั้ว
เสียงอะไรคะ
เสียงตรี
อ่ารั้วเสียงตรีเก่งมาก
ขั้นที่ห้า ตรวจสอบผล
เลนเหลนเล่น
ไล่เสียงง่าย
งาน
เสียง อ่าเสียงโท